กว่าเดิมคือสีส้ม Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ สีส้มนะคะ นานๆจะเข้ามาแล้วเป็นรถมือเดียวออกห้างเลยนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมนำมาเทิร์นรถที่เต็นท์นะคะ สวยเดิมน็อตไม่ขยับทุกจุดเลยค่ะ อ่ะ นู่น ดูสิคะ พับเข้าไปใส่ข้าวใส่ของได้เป็นชิ้นเดียวนะ เห็นไหมคะ ซูมเข้าไปข้างใน ไม่มีรอยอะไรเลยเดิมมากจริงๆ โดยเฉพาะเบาะเนี่ยค่ะ แน่นเต็มทุกจุดเลยค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี เอาวันนี้สายลมนำคันนี้มาฝากค่ะ สวยเก๋ไก๋นะคะไฉไลกว่าเดิมคือสีส้ม Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ สีส้มนะคะ นานๆจะเข้ามาแล้วเป็นรถมือเดียวออกห้างเลยนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมนำมาเทิร์นรถที่เต็นท์นะคะ สวยเดิมน็อตไม่ขยับทุกจุดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ หนึ่ง ได้ยางใหม่สี่เส้น ซูมเข้าไปเลยนะคะ สอง สีส้มเนี่ยนานๆจะมีเข้ามาค่ะท่านผู้ชม อ่า ซูมเข้าไปค่ะ สีสีเดิมๆที่เห็นเงาวับจับใจคือสายลมเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีก็เลยเงามากท่านผู้ชม เดิมทุกจุดค่ะ แล้วก็ไม่ช้ำด้วย ดูภายในกันก่อนว่า ภายในจะแจ่มแค่ไหนนะคะ ซูมบนหลังคาด้วย ท่านผู้ชมค่ะ ดูเดิมจริงๆ อ่า ภายในเนี่ย ข้างๆประตูซูมเข้ามาเลยนะคะ เบาะทุกชิ้นส่วนนะคะ สีดำวิ่งได้สีส้ม ทุกจุดเลยนะคะ ทุกจุดไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มนะคะ เห็นไหม แน่นเต็มทุกจุดเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมาก กว้างขวางมากดูสิคะ ถุงเนี้ยพลาสติกตรงกระจกเนี่ย ตรงเนี้ย เราไม่ได้ห่อนะคะ ห่อมาแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ดูชมเลยค่ะ เดิมมากนะคะ ถ้าใครได้เป็นเจ้าของคันนี้สายลมบอกเลยว่า ชอบมาก จะรู้สึกรักรถคันนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ นี่ขนาดยังไม่เห็นตัวจริงนะ เอาซูมเข้าไปด้านหลังเลยค่ะ เป็นไงคะ ตรงกระจกกระจกซูมกันเลยเนี่ย ตรงประตูท่านผู้ชม ดูค่ะ รอยอะไรไม่มีเลยเนี่ย บ่งบอกว่าเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะคะท่านผู้ชม ถ่ายให้ดูด้านข้างให้เห็นเลยว่ารถคันนี้กระทัดรัดนะคะ ค่างวดผ่อนสบาย หาที่จอดได้ง่าย ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ด้านข้างเก๋ไก๋มาก อ่ะ เดี๋ยวสายลมให้ดูว่า นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ด้านหลังกว้างมากท่านผู้ชม ซูมเข้าไปเลย เดิมๆ เห็นไหมคะ น็อตทุกจุดทุกตัว ซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ อ่า นี่ เอามา ดูอุปกรณ์ครบครันนะคะยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นอุปกรณ์ครบมากนะคะมีถุงมีซองเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวให้ชมอีกว่าเบาะนะคะพับได้ขนาดไหนเป็นชิ้นเดียวนะอันเนี้ย อ่ะ นู่น ดูสิคะพับเข้าไปใส่ข้าวใส่ของได้เป็นชิ้นเดียวนะเห็นไหมคะ ซูมเข้าไปข้างในไม่มีรอยอะไรเลยเดิมมากจริงๆโดยเฉพาะเบาะเนี่ยค่ะแน่นเต็มทุกจุดเลยค่ะท่านผู้ชม อ่าเวลาขึ้นอ่ะเอาขึ้นได้สบายมากนะคะ ซูมเข้ามาเลยเห็นไหมกระจกนะประตูหลัง นี่ทุกจุดทุกจุดดูเนี่ยค่ะทุกจุดเลยท่านผู้ชมอ่ามา ปิดท้ายนะคะ โอเคอ่ะซูมอีก เข้าไปเลย แน่นมากทุกจุดเลยนะคะ คันนี้กิ๊กกิ๊กมากเลยค่ะท่านผู้ชม กิ๊กมากใครพลาดคันนี้ขอบอกว่าเดี๋ยวเสียใจนะคะมา สายลมจะพาชมว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้วิ่งมีรถหลายคันนะคะเจ้าของเดิม แปดหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมมาสตาร์ทฟังเสียง แอร์เย็นมากหัวเกียร์ ซูมเข้ามาเลยค่ะ ไม่มีรอยอะไรเลยท่านผู้ชม ไม่ค่อยได้ใช้ เห็นไหมคะพวงมาลัย เดิมมากแอร์เปิดนิดนึง โอเค แอร์เย็นฉ่ำมาก อืมอ่าเดี๋ยวลองใส่เกียร์ถอยหลังดู ชมเห็นไหม เจ้าของเดิมเขาขนาดไหนคะอันนี้อันนี้เราปิดป้ายไว้เนาะกล้องเลยอ่า บ่งบอกว่าอะไรรู้ไหมคะลูกค้าขาบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมใส่ใจกับรถคันนี้มากจริงๆอ่ะขออนุญาตใส่ตัว พี นะคะ อ้าว เดี๋ยวสายลมพาชมขออนุญาตปิดพาชมก่อนว่าห้องเครื่องจะขนาดไหนคันนี้เอามาชมกันเนี่ยตรงประตูเห็นไหมคะ ประตูไม่ช้ำไม่มีรอยอะไรเลยดูก่อนซูมเข้ามาเลยท่านผู้ชมมันใหม่จริงๆคันนี้สายลมขอบอกเลยมา ห้องเครื่องนะคะ สีนี่ชอบมากเลยแจ่มแจ๋วมาก ปึ๊บ ดูเลยค่ะห้องเครื่องเรา กิ๊กกิ๊กเลยใหม่ทุกจุดไม่มีขยับไม่มีขยับไม่พอนะคะไม่มีรอยอะไรเลยซูมเข้าไปเลยค่ะนี่เดิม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 ทั้งคันคันนี้นะคะถ้าพลาดคันนี้แล้วจะเสียใจอ่าเดี๋ยวสายลมจะบอกว่าคันนี้เริ่มต้นผ่อนที่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ด้วยนะคะท่านผู้ชมมา เจ้า Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะเริ่มต้นผ่อนที่ สี่พันสี่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมสนใจสอบถามเรื่องอาค่างวดจะได้ดาวไหม ตอบได้เลยค่ะ ไม่ต้องดาวนะคะ ใช้เอกสารอะไรบ้าง อาชีพแบบนี้ออกได้ไหม โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เบอร์ของสายลมเนี่ย ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะอยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็ add LINE ได้เลยนะ โทรได้เลยนะคะท่านผู้ชมสอบถามเบื้องต้นว่ามีเครดิตอย่างนี้ผ่อนได้ไหมอยากดาวน์เท่านี้ค่างวดจะถูกลงไหมสอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจอย่าลืมโทรมานะคะ คันนี้พลาดแล้วจะเสียใจสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ